สวัสดีครับนี่ไหม
สวัสดีครับแฟนคลับ FC
อืม
ผู้ติดตาม
สวัสดีครับยกมือสวัสดีนะแม่โอ้ยสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับแฟนคลับ FC
พามาเบิ่งของแปลกครับ ใกล้วันที่สิบหกแล้วนี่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 ใกล้วันที่หนึ่งแล้วจะเบิ่งออกจากนี่ครับไล่เบิ่งเลยครับนี่
มาจากรับต้น
ออกจากลำต้นเลยครับนี่
อืม
ออกปีพร้อม นับปี
อืม
ผู้ใดอยากถึงเลขครับนับปีนับนี่
อืมออกจากลำต้นเลย
ตัดตัดต้นตายออกมาแล้วขึ้นมาเป็นปีขึ้นมาเป็นเคียนี่ครับขึ้นมาเป็นหน่วยเลยบ่มีต้นครับบ่มีใบบ่มีต้นนะครับนี่นี่ขึ้นเอาเจ้าเคี้ยเคี้ยตรงนี้ให้เคี้ยให้เป็นแปลนให้เขาเบิ่งนี่ขึ้นมาต้นตายขึ้นมาเลย
อืม อืมมูนี่มูนี่สมุน
นะนับนับนับหวีเบิ่งนับหวีเบิ่ง
ไม่
จะนำหน่วยนำหน่วยนำหน่วย
นับหวีนับนับ นับหวีดิ
นำหน่วยเพื่อเขาไปเคียงโชคไกลมือฮอตมือแล้ว
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นับนับนับบ่ถึกนับเดี๋ยวอันนี้เจ้าลืมนับหน่วยนี่
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
หกหกใส่
เอาเฮ้ยเอาซะละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมให้กระเจ้าเสี่ยวโซ่
นี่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 เดือนเบิ้งเบิ้ง
นั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอันนี้สิบเอ็ดนี่วีหนึ่งนี่สิบเอ็ดหน่วย
เออ ห่วยจะบีบีแห้งอยู่ล่ะ
โอ้ยวัวก็วีให้เบิ่งโอ้ยมีหน่วยน้อยอีกนี่
เนื้อนี่วันนี่
นี่สิบสองเอานับนับวีทั้งนี้บัดนี้เอาเบิ่งคักๆแล้วเนาะนับปีคักๆเนาะ
อืมสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ข่อยว่า
สามสิบ
งวดก่อนผาดเต็มยอดเจ้านับมั่วนี่แหละ
สามสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าหนึ่งห้าสองห้าสองห้าสามสี่ห้าห้าห้า
อ่าฮะ
อืม
จัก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 หวีจักหวีมีจักหวี
เออ
มีจักหวี
โอ้ย
เอานับปีหนึ่งหวีสองหวี
มันก็นับได้ดอกหวี หนึ่งหวีสองหวีสามหวีสี่หวีห้าหวีห้าหวี
แน่เที่ยวก่อนก็ว่ามีหอดหกหวี
เออห้าห้าอืม
โอ
พัดท่องไป้
ยเดี๋ยวหาหวีเดี๋ยว
เนี่ย
ปีกล้วยเดี๋ยวเที่ยวก่อนก็ว่ามีหอดหกหวี
อันนั้นมันจะออกมาไหม
โอ
จะบอกไปนับอีก้
ยนั่นข่อยว่าบ่ได้มานับเองเที่ยวก่อนจังซี่แล้วเจ้า
เนี่ยอันนั้นมุนเพิ่นเพิ่นออกมาไปออกไปยัง อืม
นี่พลาด มานับเองนี่อันเที่ยวก่อนว่ามีฮอดหกหวีมันมานับมื้อนี้ได้ห้าหวี
อืม
โอ้ย พลาดย้อนเจ้านับนี่แหละคอยบอกเดียว
อันนี้ห้าห้า
เอาเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ ออกมาจากต้นครับ นี่ นี่โอ้ออกมาปี อันนี้คือคือว่าบ่กล้า ลูกหลานบ่กล้าหรือว่าน้องนุ่งบ่กล้าจุดธูปขอคือว่า อันนี้เป็นสุสานนะครับ เป็นสุสานเก่า คล้ายๆร่างพระชา หลุมฝังศพยังอยู่อยู่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งป้าย เดี๋ยวให้เบิ่งป้ายหลุมฝังศพครับ เพราะแกยังมีป้ายอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เดี๋ยวจิ เดี๋ยวจิบ่เชื่อครับ นะครับป้าย หลุมฝังศพครับ เป็นป้ายปูนของ สุสานเจ๊กครับประเทศไต้หวันครับ ป้ายสุสานก็ยัง มีให้หลงเหลือให้เห็นครับ แต่คือว่า ก็บ่กล้าเท่าใดนะครับเพราะว่า แนวบ่เห็นโตเนาะครับ มันก็ บอกกันบ่ได้ครับ ว่าแนวหมู่นี้ ไอ้สุสานครับ อันนี้ป้ายซื้อก็ยังครับ นี่ครับ เห็นเบิ่งนะครับกะ อันนี้ความเชื่อนะครับก็ได้มานับเมื่อกี้กะ ได้หาสิบหา ลักหาได้ได้ยักหน่วย ไอ้นับได้ยักหน่วย นะ นับนับหน่วยกล้วยได้จักหน่วย
ห้าสิบห้าเว้ย
หาสิบหา หวีเด นับได้จักหวีได้หาหวีเอาลักหาได้ครับเอาตีเอาลักหา
ห้าปี
หาศูนย์หาหนึ่งหาสองเอาว่าจะแต่หามาแท้ว่าท่าน นี่แหละครับ เบิ่งเอากะบกล้าคันนี้ให้จุดธูปขอบกล้าดอกเด้อครับ เบิ่งเอา
ไม่ใช่
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปใช้
ไปเบิ่งแล้วให้เบิ่งหลุมศพแล้ว
พูดว่าทางหลังนี่พูด
มีแต่หลุมศพก็เลยว่าบกล้าเด้อครับอันนี้คือว่า ถ้ามาเบิ่งสิ่งแปลกปลอมกับเป็นสวนครับเป็นหลุมศพ เมื่อก่อนเป็นปราสาทครับอันนี้เขาก็ บูรณะเป็น ป่าไม้ก็ยังคงอาถรรพ์อยู่ ก็ แล้วแต่พิจารณาเอาเด้อครับโชคภัยโชคมันครับแต่หลักหามาแน่นอนครับ ยังไงก็กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวมีแนวดีๆเกียรติให้ลงให้เบิ่งครับ